สวัสดีครับพี่น้องเมืองเนี่ยสวัสดีครับทางช่องพนัน
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดลูกสาว
โอ้ยเราอยากอายคนพ่ออย่าบอก
ฮะ อยากอายเห็นหยัง เนี่ยเพราะความสับเพ่าของเราไง
ไม่ตอนแรกหนูแล่นแก๊สนะเนาะน้ำมันมันเบิดแต่โดดแล้วค่ะ
อ่า ขับรถยังไงให้น้ำมันหมดอ่ะ
วันที่นี่แล่นแก๊ส แก๊สมันกระพริบกระพริบขนาดก็เลยว่าสิไปเติมน้ำมัน
บ้าไปเลย <laughs> ขับรถจนน้ำมันเบิดกลางทาง
สิไปเติมน้ำมัน
โอ้ย
อยู่ปั๊มขี่ที่มันบ่ฮอดปั๊มมันฮอดข้างทาง
อ่า ที่แรกเนี่ยคือน้ำมันเบิดแล้วหูแล้วว่าน้ำมันเบิด
หัวแล้วว่าขนาดมันเบิด
แต่คิดว่า
แก๊สมันน่าจะถึงปั๊มอยู่
เพราะว่าใส่สองระบบเป็นบ่
แมนค่ะ
นั่นล่ะเขาเอิ้นประมาท
มาที่นี่ก็เลยบ่ฮอด
เออ
ก็เลยเดะเอาไป
จากจากจากถนนเส้นใดไปเส้นใดที่มันเบิดน่ะ
สิไปสิเป็นเรื่องค่ะคืนนั้น
สิไปศรีบุญเรื่อง
บ้านโนนสงวนไหมพ่อ
บ้านโนนสงวนแล้วแล้วบัดนี้ตะปั๊มน้ำมันอยู่ไกลวะบัดนี้
คืนโน่น อยู่บ้านม่อนเหนียวพุ่นละ
บ้านมอนเหนือปั๊มปั๊มหลอด
แม่นค่ะปั๊มหลอดอีแม่นไปแล้วเขาเจะก็ให้อัน กระทังแล้วก็เติมน้ำมันแล่น้ำมันเอากระทังไปขึ้นเพิ่นอยู่ปั๊ม
โอ
คนอยากอายค้นฮ้อนก็ฮ้อนเนาะใครอยู่คนเบิ่งก็
ขับรถขับรถเป็นแต่ว่าน้ำมันเบิดกลางทางนี่บ่ <laughs> เอาแล้วแถวนั้นปั๊มแก๊สกับบ่มีบัดนี้
ของแท้นะพ่อ บ่มีหยังเลยค่ะ
ไปสองคนกับแม่
ใครอยู่บ่เด่นในป่าจอดัน มันมาดับมันไหลมาดับอยู่ตรงนั้นหน้าร้านเขาเจ้าพอดีค่ะเขาเจ้ากำลังกินข้าวอีแม่ก็เลยย่างไปบอกว่า
อ่า
แม่สวัสดีค่ะพาไป
อ่า
ซื้อน้ำมันเนี่ยค่ะ
เลยให้เพิ่น เลยให้เพิ่นพาไปซื้อน้ำมัน
แม่นค่ะบัดทีนี้แม่เพิ่นก็ดีดีค่ะ
อืม
เอาเงินให้เพิ่นก็บ่เอาเอาค่าน้ำมันให้พาไปนะเพิ่นก็บ่เอา
เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่
แม่นค่ะเพิ่นพาขี่ซาเล้งไป
อ๋อเมื่อเมื่อที่ว่าไปงานอยู่หนองบัวลำพูน่ะบ่มันเบิดอ่ะเลิกขาสิกลับมาเนาะ
สิกลับมาบันแพงแล้วค่ะมากับอีแม่ยังอ่ะถ้าเรามาผู้เดียวละสิจังไหน
งาน มาผู้เดียวสงสัยนางไห้แท้
นั่งไห้อะไรล่ะ
<laughs> นั่นล่ะจำไปบทเรียนมาเนี่ยอย่าสิปล่อยน้ำมันเบิดอย่าสิปล่อยให้แก๊สเบิดคักปานนั้น โอ้ยขับขับรถอหย่างจนว่าน้ำมันเบิด
ตอนแรกน่ะกาว่าถ้าฮอดปั๊มสิให้อีแม่จ่ายค่าน้ำมันหั่นนะ
อ่า
สิได้เบากระเป๋าเจ้าของจังหน่อย
<laughs> ได้ใจอีหลีบ่บัดนี้
ลาจ่ายเองค่ะ
ได้ใจเอง ไอ้ สมมุติว่าถ้าถ้าเกิดว่าน้ำมันมันแดงต่อไปเด้อจำไว้น้ำมันแดงเกมันแดงขึ้นเหลืองขึ้นแดงน่ะมันสิแล่นได้บ่เกินห้าสิบโลรถรุ่นนั่นน่ะ ถ้าเกน้ำมันขึ้นแดงเลย
พ่อ แล้วบัดที่นี่มันแดงมันบ่เราบ่เติมน้ำมันจักเที่ยบัดที่นี่
นั่นแล้ว
เติมไปแล้วห้าร้อยแล้วมันก็บ่ขึ้นแหมมันก็แดงคือเก่า มันห่างแม่นบ่
แม่นแสดงว่าเกห้างแล้วน่ะถ้าเติมห้าร้อยเราบ่ขึ้นมันคือสิบ่ขึ้นอย่างน้อยๆต้องขึ้นหนึ่งขีดแม้ห้าร้อย
แดงคือเก่า ไม่ขึ้นเลย
โอ้ย
ไม่ขึ้นเลยแล้วก็แดงเหมือนเดิม
ต้องเอาไปเช็คแล้วสินะ ต้องเอาไปเช็คว่าเกเกตัววัดน้ำมันมันเสียหรือเปล่าถ้ามันบ่ขึ้นจังซั่นเราเฮาสิบ่สามารถกะได้เด้บัดนี้
แม่นแล้วว่าโอ้ยเบิดยามเลยเนาะแล้วก็เลยเติมแก๊สแดนเลย
อ่า
ที่ไม่ได้สั่นละน้ำมัน
แก๊สเติมถังหนึ่งมันแล่นได้จากโลบัดนี้
เติมถังหนึ่งมันเล่นได้ประมาณร้อยกว่าโลค่ะ
เต็มถังอ่ะ ได้ประมาณร้อยกว่าโลวิ่งจริงๆอ่ะ
แม่นได้ร้อยกว่าโลพอสองร้อย
เออ แต่ว่าแก๊สนี่เขาก็บ่ได้เติมโดนแล้วคือกัน
เติมว่างมากนี่ละพ่อ เติมว่างมากแต่ก็เล่นซุมื้อแต่มื้อเดียวเราสิสิไปเติมไว้อยู่
เติม
แล้วย่านแม่
อ่า
แล้วเจอเราเราย่านเลยเราบ่กล้าบ่กล้าบืนต่อเลย
<laughs> โอ้ยเนาะ
อีหลีถ้าจะไปดับกลางป่าจังซี่จังไดอะ
เฮ้ยบ่ว่าแล้วไปผู้เดียวเนี่ยต่อไปถ้าไปผู้เดียวเนี่ยต้องเติมไว้ให้เต็มเลย ต้องเติมไว้ให้เต็ม
แต่ว่าเนี่ยตอนนี้คิดยากเรื่องอัน ไม่อันนั้นมัน
จะไม่เกวัดน้ำมัน
ไม่น้ำมันนะ
ต้องเอาไปเช็คถ้าเติมห้าร้อยบ่ขึ้นแสดงว่าเกเสียแล้ว
มันจะบาทปะนี่เฮ็ดแพงบ่ล่ะบัดนี้
ไม่รู้ก็ต้องไปให้เขาเช็คดูก่อน ถ้าวัดบ่ได้เนี่ยอันตรายเลยเวลาเฮาแล่น ถ้าเติมห้าร้อยมันต้องขึ้นอย่างหน่อยขีดหนึ่ง ขีดใหญ่น่ะ มันจะทั้งหมดมีสี่ห้าขีดใช่ไหม ข้างล่างสองขีดข้างบนสองขีดนั่นสิ
บ่ขี่บ่ขึ้นเลย
อย่างหน่อยๆเติมห้าร้อยมันต้องเต็มเอ่อขึ้นมาหนึ่งขีด อืม แต่ว่าสั้นบ่ได้ อ่าสวัสดีครับน้องแก้มปนัดดามาแล้ว อ่า ไม่ได้ไม่ได้นี่เธอต้องเอารถไปเช็คแล้ว ขับรถจนน้ำมันเบิดกลางทางมานี่แม่ นี่แม่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
บ่มีไผเฮ็ดได้ส่ำฟ้าใสสถาพรแล้ว
<laughs> เออบ่มีเพื่อนได้เฮ็ดได้ดอกจังซั่นนะขับรถจนน้ำมันเบิดกลางทาง ถ้ามันไปดับกลางคืนแล้วว่าไปดับกลางป่าเฮ็ดจังได
ตาย ตายอีหลีว่ะ
<laughs> เออ
บ่บ่รอด
<laughs>
บ่รอดแน่ๆ
แล้วเมื่อใดมีงานรับเชิญอีก
วันที่สามสิบค่ะ
สามสิบอยู่ที่ไหน
ที่โรงแรมณัฐพงษ์
โรงแรมณัฐพงษ์หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูค่ะ
งานนี่ยังเป็นงานนี่ยัง
งานเกษียณค่ะเป็นงานเกษียณอ่ะ
อ่า
บ่ออกยัง
โอ้ยพ่อเคยไปเบิ่งมหาสมปองเทศอยู่หม้องหั่นโรงแรมณัฐพงษ์เป็นห้องโถงบักใหญ่เลยอ่า ตอนสมัยอยู่หนองบัวลำพูน่ะไปเบิ่ง แล้วก็ไปจัด ไอ้โปรโมชั่นขาย ขายพวกกาแฟ
พ่อตำบักหุ่งค่าเขียวละเด้
เอาฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับวันที่สามสิบ
ฝากด้วยนะคะ
ไปให้ไปให้กำลังแรงใจฟ้าใสด้วยนะครับ
ไปให้กำลังใจน้องฟ้าใสด้วย
โรงแรมณัฐพงษ์เนาะ
โรงแรมณัฐพงษ์ค่ะ
เป็นงานเกษียณของครูหรือว่า
ของผอ
เกษียณราชการของผอ.นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วันที่สิบเก้ายี่สิบนี้นะคะ
สิบเก้า ยี่สิบเรามีอะไรบ้าง
กินข้าวฟังลำ เมาเมานะคะกลุ่มปิดสองร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ
สิบเก้าเหมาเหมา สองมือวันที่สิบเก้ากับยี่สิบเหมาเหมา
สองวันเลย เมาเมา
สวัสดีครับสกายมาแล้วสกาย นี่ยังหัวหยุ่งหัวหยองมาสั่นไปบูบน้ำหมอกมาแต่ใส่ วันสองวันเหมาเหมาสิบแปดเอ้ยสิบเก้ายี่สิบนะครับสิบเก้ายี่สิบสิบเก้าเขามัดมวนกันอยู่โดมสาวน้อย
แม่ค่ะมามวนกันอยู่เนี่ยล่ะสิบเก้าก็หนูก็ขึ้นเวทีด้วย
สิบเก้าขึ้นด้วยใช่ไหม
วันที่ยี่สิบแต่หนูจะอยู่ล่างเวทีนะเดี๋ยวหนูจะเต้น
อ่า วันที่ยี่สิบเอาก็จะขึ้นเครื่องวันที่ยี่สิบเปิดวง
จะคืนให้นางบนรู้ห้องได้พอ
เอาก็บ่สิบ่ขึ้นไปแจมน้ำเพิ่นบ่
บ่รู้แหล้ว
ถ้าเทียบเพิ่นให้แจมนั่นเด้อ
ให้จำกระเจียวพอแล้ว โอ้ยแล้วคือปวดหัวบ่ฟัง
เอาฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบเก้า ยี่สิบนะครับเหมาเหมาสองร้อยสามสิบสี่บาท อ่าดูได้ทั้งสองวันนะครับ
อ่า
อะไรจะไปฮัดเฮ็ดอีกวันนี้ครับขับรถจนว่าน้ำมันเบิดให้เบิ่งดีๆบัดนี้ <laughs> เออ
ไม่เคยเห็นใดคือผ่านแล้วบ่ติ
ไม่มีใครทำได้แต่ว่าก็ไม่มีใครอยากทำ <laughs> เพราะว่าถ้าไป
พ่อคือรู้
นะ บ่รู้จังไดเนาะมีตาทิพย์เนาะ
เอาพ่อคือรู้
บ่รู้จังไดมีตาทิพย์เนาะ
ที่พ่อบอกป่ะ
บ่บ่ได้โทรหาพญอุ้มเลย สวัสดีครับครูเก่งมาแล้วคุณนุกเกอร์มาแล้วนะครับบรรยากาศการซ้อมวันนี้นะพี่นัทสุรศักดิ์ก็มาแล้วครับ เนี่ย
โอ้ยพ่อวันนี้คลิปยาวเลย
<laughs> ขับรถต้องเตรียม อย่างแรกคือเบิ่งน้ำมันเบิ่งน้ำ น้ำมันน้ำหม้อน้ำอิหยังอย่าสิให้ขาดเด็ดขาดเออ
โอ้ยอยากอายพ่อยา
ไม่อยากอายแล้วเป็นอุทาหรณ์เนาะอุทาหรณ์ ของคนรุ่นเก่ามีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำแกกินแต่เหล้านั่นดิ <laughs> เอา ฝากงานน้ำพี่น้องสิบเก้า ยี่สิบนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะ
เอาล่าไปก่อนขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ